โอ้โห เฉียวกูไปนิดนึง เฉียวไปนิดเดียวจริงๆ โอ้วันนี้เราก็ต้องเติมน้ำมันกันแล้วสินะ น้ำมันเหลือ1 ขีดละ510 บาท จาก1 ขีดจนเต็มถัง510 บาทเยเตอร์1 ขีดเนี่ยมันอยู่ได้นานมากเลยครับมันอยู่ได้ประมาณ2 วันนะ แต่ขีดบนสุดเนี่ยหมดเร็วมาก คือผมจะพูดอย่างเงี้ย มันอาจจะฟังดูอุ้ยเต็มถัง500ไอ้เหี้ยแต่มันคือปิ่มปิ่ม2 ขีดไว้มันเพิ่งลง น้ำมันมอไซค์600 600เจ็บใจ แม่งถ้าเป็นเวฟนะ100 เดียวแม่งเต็มถัง600นี่เติมได้ทั้งเดือน สัตว์ เติมน้ำมันจนตาเหลือก แล้วก็จบที่ service ตาเหลือกคือเก่า ไม่ใช่คือเก่าสิ service นี่ตาเหลือกกว่าเก่า CBR 500 นะครับข้อดีของมัน นะครับผมก็จะพูดแบบรวบรัดหน่อยแล้วกันนะผมก็พูดอะไรได้ผมก็พูดอะ นึกอะไรได้ก็พูดนึกอะไรได้ก็ออกทะเลก็ออกทะเลไปเลยนะครับ ก็ ต้องยอมรับนะครับ ข้อดีของ CBR 500 นะครับ แน่นอนอยู่แล้ว ว่าอุ้ย ถ้าขับพี่เท่มากเลยอะ โคตรเท่อะ เยโดเยโดสุบรีเยโด เยโด ก็เท่เนี่ยเห็นไหมออกทะเลครับกูยังไม่ได้เริ่มข้อแรกเลย ข้อดีของมันนะครับ ถ้าเทียบกับบิ๊กไบค์ตัวอื่นนะคือความประหยัดน้ำมันของมันครับ ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยถ้าผม จำไม่ผิดนะถังน้ำมันมันก็ใหญ่กว่าบางรุ่นนะครับใหญ่กว่าบางรุ่นนะเน้นว่าบางรุ่นไม่ทุกรุ่นนะครับ ถังน้ำมันตัวนี้อยู่ที่17 ลิตรถ้าผมจำไม่ผิดส่วนมากมันจะอยู่ประมาณ 14-15 ลิตรประมาณนี้ Shadow Ninja 300แต่งเต็มครับผม เนี่ยเห็นปะ ออกทะเลทุกวิ นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ปัญหาน้อยนะครับ ปัญหานี่ไม่มีเลย นะครับ ปัญหาของตัวรถเองนะถือว่าเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า นะครับ ปัญหาที่ติดมากับตัวรถไม่มีเลยนะครับ มันไม่เหมือนกับแบบอะไรที่แบบแม่งมาแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีอ่ะ มันไม่มีปัญหาแบบเอ้ยซื้อสี่สูบระวังชาร์ปละลายนั่นอันนี้มันไม่มีไง มันเป็น รถที่ซื้อมาแล้ว service ตรงเวลาแม่งก็ ไม่มีปัญหาแล้วอะนึกออกปะ ว้าว คือ มันเป็นรถที่ ใช้งานได้ทุกวันนะครับ service รับได้ค่าน้ำมันรับได้คือมันยังไม่ถึงขั้นตัวพันที่แม่งแบบกินน้ำมันจัดอะ นึกออกปะคือแม่งเอามาขับทุกวันไม่ได้อยู่แล้วอะ คือขับไปกลับแม่งวันละ100 200วันละ100 200อย่างเงี้ย มันเท่ากับค่ากินแต่ละวันนะนึกออกปะ ถามว่าแม่งขับ ทุกวันได้ไหมได้แหละนะครับถ้าคุณ แม่งมีเงินเหลือนะ มันก็ได้แหละ แต่ผมถามจริง พวกคุณเหลือกันเหรอ ฮะ ถูกไหม มันเป็นรถที่สวยนะครับมองทุกมุมอะสวยทุกมุมอุ้ยอะไรอะพัง เละเลยบอลลูนแฮปปี้คือรถคันนี้ มองมุมไหนก็สวยเว้ยผมรู้สึกว่าคันนี้แม่งมองมุมไหนก็สวย มันไม่เหมือนแบบนินจาที่แม่งมองมันแบบบางมุมมันก็แบบดูแปลกแปลกตาบางมุมมันก็แบบมองแปลกๆมันไม่ค่อยสวยอะไรอย่างเงี้ยคือคันนี้มันสวยทุกมุมเลยเว้ย ในความรู้สึกผมนะ ยามาฮ่าเองมองบางมุมก็แปลกๆทำแม่งทำแม่งนะครับ ผมว่าคันนี้แม่งมองมุมไหนก็สวย มันไม่มีมองมุมไหนแล้วแบบเอ๊ะ ไม่มีเลย คือแม่งแบบว้าวทุกมุม รู้สึกดี กับทุกมุม เนี่ยข้อดีผมยกเป็นข้อดีนะ ข้อต่อไปน่ะก็คือ อันนี้มาถึงรุ่น ที่ผมใช้นะมันเป็นจอสีแล้วนะครับรุ่นก่อนหน้านี้แม่งจอเดียวกันกับไอ้นี่เลย MSX เลย จอเนี่ย แทบจะเอามาจาก PCX เลยด้วยซ้ำอุ้ยนั่นน่ะ แทบจะเอามาจาก PCX ด้วยซ้ำนะครับ ในคันนั้นก็คือ Ninja 300 แต่งเต็มครับผมอุ้ยยังสวยติดวิงเลสด้วยอ่ะ เชี่ยโคตรเท่เลย Ninja 300แม่งติด winglet โคตรเท่อะ โคตรสวยครับ คือถ้าเป็น CBR 500 ตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นจอ คล้ายๆนะผมใช้คำว่าคล้ายๆ MSX เรียกว่าเหมือนอะไรก็ได้เอาจริงๆแล้วอะนะครับ แต่ว่าถ้าปีใหม่เนี่ยมันจะเป็นจอแบบ แนวตัวพันเลยผมใช้คำว่ามันแนวตัวพันเลยอะนะครับก็อุ้ย3ล้อ มันแนวนะผมใช้คำว่าแนวตัวพันนะครับไม่ได้เรียกว่าตัวพันนะ นินจา300ไปไหนแล้ววะเฮ้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ ต้องบอกไว้แล้วกันนะ ว่าแล้วแต่คนชอบนะครับบางคนยังชอบแบบเก่าอยู่บางคนชอบแบบปัจจุบันบางคนชอบแบบปีที่ผมมีเพราะปีผมเนี่ยก็มันคือกึ่งกลางไว้ระหว่างเก่ากับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันเนี่ยแม่ง โหเรียกได้ว่าสวยมากมันเปลี่ยนโฉมไปแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็น all new ไปเลยนะครับมันไม่น่าใช่คำว่า minor change แล้วอะคือมันเป็น all new ไปแล้วนะครับ Wow, this is the very motherfucking wow. นินจา300ตะกี้ไปไหนแล้วอ่ะ พี่หายสาบสูญไปที่ไหนแล้วนั่นไง เจอละ นินจา300คันนั้นนั่งเป็นคันที่สวยมาก มันติดวิงเลตแล้วมันดูเท่มากอะ ขับชิลๆกินลมชมวิว โรงเรียนสตรีวิทยา2โรงเรียนนี้ผมก็เคยมาสอบนะ ได้อันดับบ๊วยเลย ไม่ติด ถ้าติดก็แปลก เชดเดอร์แม่งโคตรสวยอะไอ้เหี้ย แม่งโคตรสวยอะแม่งติด winglet แล้วแม่งโคตรเท่เลย คือที่แม่งติด winglet แล้วแม่งโคตรเท่แม่งให้ feel S พันเลยอะ ดูดิมันโคตรเท่อะ โคตรเท่อะ ถ้าเป็นท้ายสั้นนี่มันจะสวยกว่านี้มากเลย รู้สึกว่ารถเขามันสั่นๆแปลกๆนะ ล้อโตด้วยเฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยจริงๆนะสวยจริง เป็นรถที่สวยมากเลย ติดวิงลงวิงเลตอะไรแล้วสวยเลยอ่ะคือสวยเลยอ่ะ มาทางเดียวกันกับเรา ด้วยฮะ เฮ้ยสวยนะสวยนะจริงๆ คันเมื่อกี้แม่งสวยจริงไอ้เหี้ยลืมไปเลยว่าวันนี้ต้องพูดถึงอะไรนะ มาต่อกันดีกว่า คือคันนี้รูปทรงอ่ะมันจะเหมือน CBR 150 นิดนึงคล้ายๆเป็น CBR 150 อัปเกรดอะเอาง่ายๆนะครับ Yes it's a Repsol มันก็คือ CBR 150 อัปเกรดนะครับซึ่ง ผมเคยโดนทักมาแล้ว อุ้ย CBR 150 พี่ดูใหญ่จังเลยอะ โหเจ็บจี๊ดเลย กูจี๊ดเลย กูซื้อมาทั้งแพง มันจะเหมือน CBR 150 เจนก่อนล่าสุดอะนะครับ หลังโฉมทวงหนี้แล้วก็ก่อนเจนล่าสุดอะนะครับ นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะพูดนะครับก็คือ รถคันนี้นะครับ ผมพูดทุกคลิปเลยนะ ค่า service อ่ะ มันถูก ค่ายงค่ายางมันแพง นะครับ ของแต่งมีพอสมควร นะครับพอแต่งได้นะครับไม่ตรงรุ่นก็ได้ ไม่ตรงรุ่นก็ แต่งได้นะครับเหมือนครีบฉลามรถผมเนี่ย ก็ไม่ใช่ของตรงรุ่น ครีบฉลามรถผมนี่ก็เป็นมาจาก Honda Civic นะครับ จาก Honda Civic รถยนต์ นะครับเป็นของ ติดกระจกอ่ะเป็นตัวติดกระจกหลังนะครับ เป็นครีบฉลามติดกระจกหลังก็เอามาใส่ดูมันก็ใส่ได้เว้ยก็ ติดแม่งมาเลยแล้วกัน ก็เท่ดี สวยดี นะครับ แปลกดี นะของแต่งไม่ตรงรุ่นอ่ะอย่างแบบกระจกนะไอ้กระจกตัวเนี้ย นะครับหาแทบตายกว่าจะเจอนะครับเราจะเจออันนี้แม่งติดกับอันนี้ได้ ก็ต้องหาใน Shopee ไออันเนี้ยที่มันจะมีก้านออกมาเว้ย มันจะมีก้านออกมาให้ติด ที่บ้านกูสวยเว้ย มันจะมีก้านออกมาให้ติดนะครับ ก็ถือว่า ไอ้นี่เหมือนกันนะครับ หา ชุลมุนเหมือนกันคือโจทย์ของผมอะคืออยากให้รถข้างหน้ามันดูโล่ง นะครับให้มันดูโล่งก็คือไม่ต้องมีก้านกระจกนะครับ ทำไงก็ได้ให้แม่งไม่มีก้านกระจกอะนะครับก็เลยไปเห็นคนทำอย่างนี้มา ก็เลยไปหาซื้อ แม่งก็หายากชิบหายเลย นะครับ ท้ายสั้นพับ นะครับ ท้ายสั้นพับได้ พับได้จริงไหมไม่จริงไอสัตว์ติดล้อนะครับต้องไปยกท้ายตอนนี้ยังไม่ได้ยกเลย คือมันยกไม่ได้อะไอคือมันยังยกไม่ได้อะคืองบยังไม่มีอะ หลอกดาวชิบหายบอกท้ายสั้นพับได้ข่วย ท้ายสั้นพับได้แม่งติดล้อ จอดอยู่ก็ติดล้อโคตรเหี้ยเลย ไม่มีคนนั่งก็ติดล้อ เวลานี้ขายบิกไบค์เท่จังเลยวะ งามวงวาน30เฮ้ยเขียวอยู่ ปกติมาตรงนี้แม่งไม่เคยเขียวให้เลย อะไรก็คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับผม กด Like กด share กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ